ก่อนมาลุมสองก่อนมาลุมตรงนี้ก่อน
ฟังเลยนะพี่
ลงมาเลี้ยงหน้าร้าน
ปล่อยเลยพี่อันปล่อยเลยพี่อันไปไปเล่น
ตัวที่มันไล่กู
เออเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยไล่แทงไปเลย
เล่นไหนเลย
ไว้
เดี๋ยวนะ
อะไรเดี๋ยว
ตัวนึง
เขาชุบนะเขาชุบนะเขาชุบ
ไม่ไม่รอรอรอเล่นรอเล่นเอาเอาศพไปทิ้งไกลๆเอาศพไปทิ้งไกล
ไหนอ่ะ
เขาชุบบนรถเขาชุบบนรถ
พี่เดี๋ยวมาเอาศพไปต่อ
ปล่อยไปเลยพี่ปล่อยเลยเดี๋ยวผมเอาให้ไปเล่นครับ
ตัวตัวเดียวตัวเดียวช่วยลุงหน่อยตัวเดียวตัวเดียว
ตีอยู่ไหนตี
เดี๋ยวกูเฝ้าศพเองเดี๋ยวกูเฝ้าศพเอง
ปืนปล่อยเลยมา
พี่ปืนไปเล่นเลยพี่ปืนไปเล่นไปเล่นก่อนพี่ปืน
เป๊ปเป๊ป
ว่าไงพี่พี่เอาอะไร
สวย
ตีไม่มา
สวยสวยสวย
เออเดี๋ยวผมไปหาไอตีมันไปช่วยร้านแดง
พี่เข้าไปงานเลยกูพี่เข้าไป
เออมามา
อีกาสิบแปดพี่
เผื่อมีคนมา
สวยเล่นดีจัดอย่างนี้ดิเล่นดีจัด
อีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังนะพี่ แปดสิบวิ
น้องเปิดวีซิงเล่นเหรอ
ร้านไหนว่างไหมให้ลุงไปเติมได้นะร้านไหนอ่ะที่ไม่มีไม้
ร้อยยี่ร้อยสาม
ลุงไปก็ได้ครับลุงเปิด TWIN มาเมื่อกี้ TWIN ก็มา
ไม่เดี๋ยวรอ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 เดี๋ยว
ร้านยังไงไม่ได้เลยอีกห้าสิบวิเลย
โอเคโอเค
ชุบเลยว่ะชุบเลย
อ่า
เข้ามาก็ได้ครับลุง
สามแล้วอ๋อสี่โอเคเห็นละ
ฮัลโหลในวอลเงียบกันจัดเลยเป็นอะไรกันเนี่ย
เอ้ยงัดอยู่มัน
อ๋อร้านอยู่เหรอ
ใช่งัดอยู่
เดี๋ยวค่อยปรับโลเดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวปรับตีตอนตีสามไหมตีสามค่อยปรับไอ้เหี้ยเล่นแบบนี้ไปก่อนกูขี้เกียจปรับปรับเยอะ เดี๋ยวกูอัพคอมแม่งเลยไอ้เหี้ยยุ่งยากนะไอ้สัตว์ ตอนนี้เจนใหม่แม่งมีปัญหาผมไม่กล้าทำมาดิเห็นเขาบอกว่าเจนใหม่มีปัญหาวะ
หัวใจต่อนะ
นานเลยป่ะหัวใจอ่ะ
ผมไม่มั่นใจว่า เอ แซ ก่อนหรือว่าหัวใจก่อนนะพี่ต้องลองขับดูดิ
น่าจะหัวใจก่อนป่ะเพราะเราต่อด้วยหัวใจอ่ะ
ใช่ใช่ครับน่าจะหัวใจก่อน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขึ้นรถขึ้นรถ
สองร้อยกว่าวิอะมีที่อื่นปะเนี่ยสองร้อยวิเลยนะเนี่ย
เอแซมาครับน่าเอแซ
โอ้เฉียดเฉียดฉิวมากไอ้เหี้ย
นิดเดียวอ่ะพี่หานนี่อ่ะ
มัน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 จะช้าอยู่แล้วพี่อ้อนเพราะเราเรามางานหลังไอ้ดอกพี่ พวกเขามามาเปิดตอนหลัง
ไปดูเอแซเลย เท่าไหร่เอแซอะ
แล้วผมขับไปดูครับ
เจ เค เป็นไงเป๊ป
อิ่มไปเล่นใน เจ เค อ่ะ แอดได้ไม่มีใครอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตี้ข้างบนลงมาเล่นเนี่ย
มาเลย
ตี้ดีจีลงมาเล่น
อุ้ย
ร้านแดงเป็นไง
ก็น่าจะไอ้นี่ก่อน
หน้าหัวใจก่อน
หัวใจก่อน
ที่ร้านแดง ที่ร้านแดงได้
เราเราถ้าเรารวมกันผมว่าเราเล่นได้เลย เพราะว่ามันจะน่าเรียงลูปเลย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับ
มามามาข้างบนปั๊ม
แดงร้านแดงชนะแล้ว
ไอโอปี้ไหมครับ
แล้วพี่อยู่อยู่
ร้านแดงชนะรอรอรอร้านแดงมาเล่น เจ เค
ดีจีกันยัง
ร้านแดงเราแพ้นะ
แล้วร้านแดงร้านแดงมาต่อ เจ เค เลยเพื่อน
มามา เจ เค
มาดีมาต่อ เจ เค เลย
โอเค
ตีไข่ตีมาดีปะ
มาดี
โอ้มาคนหนึ่งนะ
ขึ้นไปป่วนก่อนก็ได้
อัดเลยดีวะเอาไงมาแล้วดีมามาแล้ว
ทาวินกับเลียวผ่าจะขึ้นไป
ปล่อยเล่นเล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ถ้าเขา
ขึ้นมา เจ เค
ได้งัดได้งัด เจ เค ได้
งัด
เลย เก่งลงงั้นเอ้ยตีตีเราลงงั้นใช่ไหมแบร์ พี่หาลงแล้ว
สอง
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวพี่เอาเองออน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 ปล่อยปล่อยปล่อยออน
แบร์เราต้องไปไหนต่อวะไอเอแซปปะ งั้นอยู่อ่ะแบร์
สามสองใครมา
อะไรมาได้ผม
ของพวกเรา
กิโลมาดีโอเคถ้ามีคนมาลงเดี๋ยวมึงลงแทนกูกูถอยให้
เฮีย
เล่นเล่น
ไม่น่ารู้ร้านเนี่ย
สวยเล่นไปเล่นไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้องต้องเล่นอย่างนั้นต้องเล่นอย่างนั้น สวยออน
หมดแล้ว
ยอด
ไปพี่
สวยเราต้องเล่นอย่างนี้ถูกต้องแล้ว ถ้ามันเอาศพไปทิ้งปล่อยเพื่อนไปเราเล่นกันสามคนได้เอาตรงนี้เคลียร์
อ๋อพี่ปืนเอาไม่หักเหรอผมนึกว่าพี่โดน
เออต้องเล่นแบบนี้ดิต้องเล่นแบบนี้เว้ยต้องเล่นแบบนี้ต้องเล่นแบบนี้ ไอ้เหี้ยปื๊ดมึงก็ไปกักไกลเกินมึงไม่ต้องกักไกลมึงกลับมาช่วยเพื่อนให้ไวไอ้เหี้ยมึงกักไกลโคตร
เจ เค ขึ้นรถนะเสร็จแล้ว
ขึ้นมา
ทเวนมาทเวนมาพี่ทเวนมา
เฮ้ยไอ้ปื๊ดอยู่ไหนอะไอ้ปื๊ดรีบมา
หน้าร้านหน้าร้านหน้าร้าน
เอแซฟมาหน่อยพี่เขาอยู่สี่คนเลย
เอาตี้มาดีไปดิเอาตี้ร้านแดงไป
สองร้อยห้าสิบวินะเขาจะเสร็จแล้ว
เออเอาตี้ร้านแดงไปเอาตี้ร้านแดงไป
ลงเลย
มาดิอันนี้
ลงเล่นนะครับลงเล่นลงเล่นลงเล่น
อันกลางร้านพาวเสร็จหมดแล้วใช่ปะ
ที่ครับลงไม่ด้วยพี่
เอาเองเดี๋ยวลง
พี่เล่นหน่อยนะผมเอาศพมาศพหนึ่งเขากำลังชุบเขาชุบเขาชุบ
เล่นไปเล่นเล่นอ้อนเล่นไปเดี๋ยวช่วยเพื่อน
ร้านยังไม่
เล่นไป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 
ไม่สี
อ่าผิดโทษทีพี่
โอ้
โอ้ย
อ้อนหัวกูไอสัตว์เล่นได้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 
ดี
ปล่อยปล่อยไปเลยเราเล่นตรงนี้ก่อนเราเอาตรงนี้เคลียร์ก่อน
อีกแล้วอีกสามนาที
เอาตรงนี้เคลียร์ก่อนกลับมาปื๊ดกลับมาปื๊ดกลับมาปื๊ดกลับมา เล่นทีละจุดเนาะ
ไม้ก็ได้
ไม้ไปมาโคไม้ไประวังผมก่อนไปตายแล้วครับลุง
ซอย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 
พี่เซิร์ฟกลางพี่เซิร์ฟกลางลุงพี่เซิร์ฟกลาง
ชุบไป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  ใจเย็นเปิดใจเย็นใจเย็น
อ่านไปไหนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเล่นไปเล่นไปไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ดูร้านวิ่งดูร้าน
เล่นไป
นี่อ่านอยู่ร้าน เจ เค อ่ะล่าสุดน่าจะแบบ
ไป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 
เช็คอยู่
ดูเร็ว
วิ่งวิ่งดูร้านอยู่พี่เจ
จะหมดแล้วพี่จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
พี่พี่มา
จะเหลือ
อะไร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 
กับ
อะไรโง่อะไรอะไรอะไร จะกินอะไรซึก
ใจ
อะไร
แซบปูนหัวใจเหรอ
โง่จัดโง่จัดโง่จริงโง่จริงโง่จริง อะไรไอ้เซิร์กอะไร ไปหมดไปหมดเซิร์กดูเซิร์กเซิร์กดู ไปอีกตัวหนึ่งไปเฮ้ยใหญ่มันชุบใหญ่มันชุบใหญ่มันชุบ
ชุบนะ
สวย
พี่เอพี่เอน้องพี่เอพี่เอ
ชลาแรงไอ้เซิร์ฟโดนชลาแรงตบ ไอ้เซิร์ฟโดนชลาแรงตบ
ให้หมอชุบก็ได้
เออกูช่วยไอ้เซิร์ฟเองกูช่วยไอ้หมอ
หมอหมอ
อ้อนมาเล่นมาเล่นไอ้แซฟต่อเปล่า
ไล่ปล้นก่อนได้หรอ
อ๋อจับเวลาสองนาทีนะครับ
ก็เดินฝั่ง
สี่สิบห้านะครับ
ไอโอพี่ตี้ของใจ
กูอยู่ร้านฮกซุนกับร้านเนี่ยมึงมาได้เสมอแล้วจะมาเก้เกมกับกูอ่ะ
อยู่วะนะตีหัวใจ
มาดิ
หัวใจ
หมอชุบเลยหมอชุบเลยครับชุบเลยชุบเลยชุบเลยหมอหมอ
จะมาเล่นเอ
เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วมาเล่นไอ้แซฟเปล่า
ไม่
จะเล่น
เล่นเอแซได้นะ
บอกลุงมาเล่นไอ้แซฟอ่ะ
อ่ากำลังไปกำลังไป
อีกหก
เจอเอแซฟเว้ยเจอเอแซฟเว้ย
กี่คนวะตุบตับตุบตับ
ไปไป
หมดเลยบ้านเขาบอกลุงฆ่าหมดเลยปะ
ได้
ใช่ปะ
ได้กูเอาตี้ทวินหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย
สุดยอดเดี๋ยวบัฟป้าต้องบัฟด้วยนะ
บัฟด่าด่ายับเลยไอ้เซิร์กอะกูด่ายับเลยไม่ต้องกลัว
โอเคโอเค
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่า
เยอะ
ที่อื่นด่าไม่ได้นะไอ้เหี้ยไม่ใช่หมายถึงแบบว่าคนอื่นน่ะแก๊งอื่นด่าไม่ได้นะเว้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
บอกไว้ก่อน
ไม่มีใครเขาด่าคนอื่นกันหรอกมีแต่พวกเราเนี่ยด่าเองเนี่ย
ไอ้ติ๋วไอ้นี่เหรอไปแข่งรถเหรอ
ไม่มีรถอ่ะสามสอง
ยืมเพื่อนเด็กคนในแก๊งอะ ไม่ เอ็ก เอ ไปทำเวลาสูงสุดเด็ก บี ทู บี อ่ะไปทำเวลาสูงสุดเด็กมันมีเวลาสูงสุดนะนะ
อ่าฮะ
แต่มึงต้องเล่นประมาณสักตีสามนะดึกๆอ่ะ เพราะตอนนี้มันแหละ
เบรกบูทไม่ได้เหมือนเขาอ่ะถ้าเบรกบูทเก่ง
ใช่กูก็ทำกูพยายามฝึกโยเบรกบูทอ่ะ
ให้เขาเล่นกันก่อนบ้างไหมครับเราจะได้ไม่เปลืองของ
ไอ้เซิร์ฟมึงจะเล่นก่อนเปล่า
ยี่สิบหกอันอ่ะไอ
อันนี้ตีใครวะใช่เซิร์ฟว่าไอ้เซิร์ฟมึงจะเล่นก่อนเปล่า
ไหวลุงไหว ลุงเล่นก่อนเลยลุงโห
อ่ะโหดอยู่แล้วเมื่อกี้เก็บมึงหมดตี้อ่ะโหดไปละ
ครับพี่แม่
ธรรมดานะไอ้เหี้ยคนมันเก่งกูก็แบบว่าพยายามที่จะไม่เก่งอยู่เว้ย
ไอ้เหี้ยบางทีมันก็เหนื่อยเหมือนกันเว้ยที่มันเก็บเก็บหมดตี้อ่ะ
ครับพี่แดดดี
กูก็ต้องไปแบบว่าไปไม่อยากไม่ค่อยอยากมางานร้านไงช่วงเนี้ยไอ้เหี้ยแบบว่ารู้สึกแบบ มันไม่แฟร์กับพวกมึงเท่าไหร่แบบแบบเก็บสามอย่างเงี้ย หรือว่าไปตีไปตีไม้ขั้นสองมาเล่นกับพวกมึงก็ได้กูอ่ะไม่ต้องใช้ไม้บูหรอกเอาโอกาสห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วมั้งในการตีหัวพวกมึง
ครับพี่แม่ครับพี่ โอ้ย
มาฝั่งนี้ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนี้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 มันต้องรู้ดิต้องรู้นี่ตรงนี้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  ตรงนี้